ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปโอเชียนพาร์คแต่ด้วยงบประมาณอันจำกัดเลยต้องนั่งรถบัสกันเสียก่อน
其实我好想你啊！
นี่คือสนามแข่งม้า
สนามแข่งม้า
เออ นี่สนามแข่งม้า
那我好想怎么说呢？我也说不清。
อันนี้คือสุสาน
呃，
是吗？
有一种引导的意思，但也不是。
嗯嗯嗯嗯，
墓
墓。
呃，目的就是
ที่สูงๆนั่นคือที่พักของพวกเราเอง
天呐，墓地就在这儿啊！
ตอนนี้เรากำลังจะมุดถ้ำ
No，不能超速，不准换线。
สวยไหมเนี่ย
海底隧道，这个是这个不是。
想睡觉了。
还有
ตอนนี้เรากำลังมุดภูเขากันอยู่
ตรงนี้เป็นภูเขา
ใช่ตรงนี้คือภูเขา พี่ไม่ค่อยได้มาบ่อยแต่พี่ก็รู้บ้าง
那你好像没有那么年轻了。
谁呀？
你啊？
嗯。
อ๋อโอเคกด stop ไปก่อน เดี๋ยวมันเปลืองเฟรมเรา stop ไปก่อน